ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International
Happy Health ใส่ใจในสุขภาพสำหรับเสาร์นี้นะคะ ฟังดูแล้วอาจจะแปลกๆแต่จำเป็น วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องส่งเสริมทักษะชีวิตผ่านกิจกรรมบำบัด ขณะนี้หรีดอยู่กับนักกิจกรรมบำบัด คุณพรพรรณ ฐิติพันธ์รังสฤตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากทราบว่าใครคือกลุ่มไหนที่ต้องมาทำกิจกรรมบำบัดเช่นนี้คะ
ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่ากิจกรรมบำบัดคืออะไร กิจกรรมบำบัดนะคะ คือกลุ่มวิชาชีพทางวิทยาศาสตร์สุขภาพสาขาหนึ่งนะคะ ที่กระทำกับบุคคลที่มีความบกพร่องตั้งแต่ด้านร่างกาย
ค่ะ
ด้านจิตใจ
อืม
ด้านการเรียนรู้
อืม
หรือแม้กระทั่งพัฒนาการเด็กค่ะ
อืม
โดยการตรวจประเมินส่งเสริม
ค่ะ
บำบัดผ่านกิจกรรมที่นักกิจกรรมบำบัดเนี่ยวิเคราะห์และสังเคราะห์มาแล้ว เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข อย่างเช่นด้านร่างกายนะคะ ก็จะแบ่งเป็นในกลุ่มเด็ก เด็กที่มีปัญหาด้านร่างกายเนี่ยก็ส่งผลถึงพัฒนาการอยู่แล้ว
อืม
นะคะ ในผู้ใหญ่ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายก็อย่างเช่นโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่า ไขสันหลังบาดเจ็บ หรือแม้กระทั่งผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการอักเสบที่ ข้อต่อเอ็นประสาทปลายกล้ามเนื้อ
อืมสมมุติถ้างั้นหรีดจะมุ่งหน้าไปที่วัยรุ่นก่อนเพื่อน
ค่ะ
มีแฟนอกหัก
อืม
เอาละทีนี้ทำให้การเรียนเสียไปหมดที่พอนี้การเรียนเสียก็เลยทำให้เสียศูนย์ อันที่สอง พ่อแม่มีลูก หลายคนแต่ฉันเป็นคนหนึ่งที่พ่อแม่รักน้อยสุด
อืม
ฉันก็จะเกิดอาการเกิดขึ้นอ่ะคุณพรพรรณลองช่วยแนะนำว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ก็ได้ค่ะ คือแต่อาจจะต้อง 1ต้องมาพบคุณหมอก่อนว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยคืออะไร
อ๋อต้อง
ใช่ค่ะ
ให้แพทย์
ต้องให้คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยก่อนนะคะแล้วก็อาจจะส่งมาเจอกิจกรรมบำบัด
วินิจฉัยก่อน
นักกิจกรรมบำบัดก็จะประเมินอีกรอบนึงว่าสาเหตุหลักๆ หรือความต้องการของเขาที่แท้จริงเนี่ย
อืม
คืออะไร เราก็จะ
อืม
แนะนำหรือว่าส่งเสริม ผ่านทางการทำกิจกรรมค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพรพรรณ ฐิติพันธ์รังสฤตนักกิจกรรมบำบัดนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด